ขึ้นมาแล้วอยากกิ๋นข้าวแล้ว ไม่ไปเซาะอาหารป่าหื้อปี้เหรอ
พี่นางใค่กิ๋นหยัง ผลไม้กะ เพราะว่าจิ้น
เอาผลไม้ป่าก็ได้
ผลไม้ก็ปอนะครับ
มีอยู่ก้า ตะหมู่ป่าดงพงไพร ผิวสวยสวยงามสง่านี่
มันจะมีแต่หมู่นี่นะ
ป่าดงพงไพรนี่
เคยมานะครับ
เอ้า
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยครับ
ปลาละ ปลาละกะ ปลาผลไม้ป่าละกะ
ครับ นี่ก็ลำไยครับ
ไหน โอ้
โอ้ มีลำไยในแก่นครับ
เจอลำไยแล้ว ครับ ผลไม้ป่า
ครับ มีลำไยนะ เดี๋ยวเฮาบ่เด็ดเดี๋ยวนะ
บ่เด็ดเดี๋ยวเนาะ
มีแหมครับ
มีหยังแหมไหน
น่าจะเป๋นแอปเปิ้ล แต่มื้อนี้ได้กิ๋นนะ
โอ้ ในป่านี่มีแอปเปิ้ลด้วยกะ
ครับ โอ้ พี่เหรอ ไหน พี่เหรอ พี่นั้น
โอ้
โอ้ แอปเปิ้ล นี่เหรอครับนี่ นี่มันมีครับ แอปเปิ้ล
ในป่านี่มีสปาไหน
เอาเลย เอาเลย
อ๋อ ได้เลย ได้เลย เออ
ได้ละแอปเปิ้ล
โอ้ ได้ผลไม้ โอ้ รอดต๋ายละ มันนี่นะ
เอาไปฝากเขาแหมบ่
เออ ไปฝาก เดี๋ยวเซาะๆ แหมไป
เอาองุ่นบ่ เซาะองุ่น
เอาเซาะเก๊าองุ่นเหรอ ในป่ามีแถวเก๊าองุ่น เดี๋ยวไปเด็ดลำไยละมัน
ครับ เด็ดเลย
อ่ะ ในป่านี่มีหยังพ่องนี่
เออ เขาจะเก๊านี่
มีหัวขวานนี่มันเจ๋งอะ
โอ้ เจ๋ง
มีเหรอ
โอ้ มีองุ่นนี่นี่นั้นนี่
ไหน นี่เก๊าองุ่นกะ
ครับ นี่ก็
โอ้ น้อยแล้วเว้ย
น้อยละ น้อยละ
รอดละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ มันจ่างหาของป่าเนี่ย หนานไหมเนี่ยเนาะ
ได้ถึงสามอย่างก็แล้ว
ได้หยังพ่องนี่
ลำไย องุ่น แอปเปิ้ล
ป้า พอยังครัวสลากเนาะ
กิ๋นรอดต๋าย
รอดต๋าย